ทำอะไรคุณยาย
โอ้ยเนี่ยเอาหญ้าออกจากผักหอมจีนนะ
ผักหอมจีน แต่ก่อนดงใหญ่เลยเด้เนาะ ตรงเนี้ย
โอ้ พี่บอกเฮ้ย
เต็มเลยนี่
ไก่เคีย อันนี้จอมเอาเด้เนี่ย
จอมไหม
อยู่หลังบ้านก็ยังบ่ได้หลกเลยนะ อัน
ว่าจะ อันนั้นพลูหรือพริกไทยน่ะ
พริกไทย
โอ้ย จำได้ปี 2 ปีที่แล้วค่อยมาเด็ดพริกไทยไปให้แม่เคี้ยวหมากพี่น้องค่ะ
ได้น่ะลูกแม่นะ
เคี้ยวเซยกะละเพิ่นก็ได้
เออ เคี้ยวจังแล้ว
วะ
ก็ยังจมให้หันเด็ก
แม่นบ่ เออ แม่น แม่นไปถึง โอ้ บ่รู้จักใบพริกไทยใบพลูวะติ นี่ละ ค้างนี่ละเนี่ย ที่ค่อยมาเก็บให้แม่
นี่นะ
ค้างนี่แหละนะคะ
นี่นะ บักกะอย่างก่อนน้อง พี่ไต่ผู้ใหญ่บี้นะ โห มันเก็บไม้แม่ใบสะคานนะ
เออ
โอ้ ค่อยไปป่า ค่อยนึกถึงเจ้าคนเดียวยายเอ้ยก่อน
แม่นบ่
โอ้ ถุงหิ้วนึงเต็มไปเลย เอามาวางไว้ เอายายลงมาก่อนไปหน้าบ้านแม่ปุ้ยนะ
เก็บพลูมาฝากอ่ะ
คิดถึงเจ้าผู้เดียวเลยค่อยเอาก่อน
เออ
เอามาจกออกได้ โถ วะ โถ เอาอย่างมาให้ยายกินเนี่ยวะ ผูยายผู ผูป้าก่อ
ผูป้า
อันนี้ พักเลยเนาะ บ่รู้จักอะหยังเลยวะ ขอบคุณหลายๆ เด้อวะ ถ้ายายตาบอดยายคือจะเผ็ดจังนะวะ วะ ใบสะคานนะวะ
อันนั้นดูเบิ้งเล็บ เล็บยังงามๆ เลยมาลุมขี้ตม แต่ว่าทาเล็บเด้อพี่น้องเอ้ย
มาก บ่รู้เป็นหยัง
อันนี้ นี่ผักปังขึ้นอยู่ต้นหนึ่งค่ะ นี่ผักปังก่อนเนี่ย
บ้า
อือหือ
ดูพุ่นก็มีบ่แดน
นั่นบ่ ให้ผักปังค่อยบ่มากิน
มากินแกงส้มแม่ เวลาอีโป่งเรา เฮาอย่าให้มันเละ เวลาอีโป่งปั๊บไม่โยนใจเลยแล้วเอาลง
แม่นบ่
ใส่น้ำปลาลุ่มปลาร้าก่อน
เบิ่งปาก อันนั้นเบิ่งใกล้ๆ ดิ เบิ่งปากเพิ่นเด้ เออ โอ้ย สีลิปสติกธรรมชาติเพิ่นงามคักบ่
โอ้ย มันคาดบ่ได้
แข้วบ่ดีแต่มากินของแข็งอ่ะ โอ้โห มีแต่แนวแข็งๆ
โอ้ ก็เร็วจากปีแล้ว ประตูของเราบอกให้แม่เที่ยวมากนะ เที่ยวหาทวีศักดิ์หลายเป็นประสาทอ่ะ สูบยากินเหล้า พอเฮาเลิกผัวก็เลิก พอเฮาเลิกเหล้าผัวก็เลิก โอ้ เขาทาวะ ก็ย้อนมาหาพี่หาน้องใหม่นี่น่ะ